วันนี้ฉันเข้าใจอย่างหนึ่งแล้วนะสุมิตรา ว่าเธอน่ะทำอะไรต่ำๆได้เสมอ เข้าใจไว้นะฉันขอเตือนเป็นครั้งสุดท้าย เธออาจจะขโมยเงินขโมยบ้านขโมยของเราไปได้แต่เธอไม่มีทาง ไม่มีทางทำให้เรายอมแพ้ได้แน่นอนเราไม่มีทางยอม เราจะรวมพลังกัน คอยดูก็แล้วกันนะ อย่ากล้าดีที่จะคิด มาลองดีกับเรา ไม่ว่ายังไงเราก็ไม่ยอมก้มหัวให้เธอหรอกนะ ไม่มีทาง
เบลลาเอ้ย นี่คือสิ่งที่สมองโง่ๆของเธอคิดได้เหรอ นิชิกำลังป่วยและทุกคนที่นี่ก็ต้องนอนข้างถนนด้วยแต่ความเย่อหยิ่งของเธอมันยังไม่ลดลง <coughs> มายา เธอน่ะอยู่ในโลกแห่งความจริงนี่ ฉันรู้ว่าเธอน่ะไม่ชอบสินะที่จะต้องมานั่งข้างถนนแบบนี้นะ เธออาจจะอยู่กับฉันในบ้านได้นะ ถ้ามาเป็นคนใช้ของฉัน คนโง่ๆพวกนี้จะได้สติบ้างหลังจากที่มีเธอเป็นแบบอย่าง คิดอะไรอยู่ล่ะ เข้ามาสิ
พ่อครับ นี่มันอะไรกันน่ะ พ่อฟังนะผมไม่มีทางเต้นได้หรอก
ทำไมเล่า พ่อแกเต้นได้ทำไมแกจะเต้นไม่ได้ล่ะฮะ <laughs> เอารากู ครับ นายจะต้องเต้นกับชิวานีนะโอเคหรือเปล่าล่ะผมคือ เออ ผมจะเต้น ผมจะเต้นได้ยังไงล่ะครับเออเป็นไปไม่ได้เลย คือว่าผมเต้นไม่ได้นะครับ
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ
เออที่จริงแล้ว เออ ผม ผมผมเต้นไม่เป็นนะครับผมไม่เคยเต้นมาก่อนเลย
โธ่เอ้ยก็นี่ไงนักสอนเต้นคนนี้จะสอนเธอเอง
เออคือแต่ว่าเออนี่ไม่ต้องมาท่ามาแต่ไม่ต้องมาอ้างโอเคไหมถ้าจะเต้นก็ต้องเต้นกับชีวานี แต่ว่าถ้าอยากทำให้เราเสียใจโดยการปฏิเสธก็เอาเลยนะ เราไม่ห้ามหรอก
ฉันรู้มาตลอด ว่ามายาไม่ใช่คนโง่ ความโลภของเธอมันเป็นประโยชน์ สมิตราเหมือนกับว่าเธอจะเสียสติไปแล้วนะ เธออย่ามาคิดว่าฉันน่ะอ่อนแอ นี่เธอไม่ได้ยินเหรอ ที่พี่เบลาเพิ่งพูดไปนะ ฉันผิดเองแหละสมิตรา ที่ฉันไปเข้าข้างเธอตั้งแต่แรก ฉันเข้าใจแล้วล่ะนะที่ฉันทำไปมันผิดมาตลอดเลย ไม่มีทางที่ฉันจะเข้าข้างงูร้าย แบบเธอได้ สุมิตราเธออาจจะได้เงินจากการหลอกเราก็จริง แต่ว่าเธอนะ ไม่มีทางมีครอบครัวที่ดี จำเอาไว้นะสุมิตรา เราผ่านทุกอย่าง กันมาด้วยกัน กับครอบครัวและจะผ่านไปด้วยกันได้ เราจะอยู่ด้วยกัน และเราก็จะตายไปด้วยกันนี่แหละงั้นก็ตายคาที่กันข้างถนนนี่แหละ อันนี้ก็สมิตราเดี๋ยวก่อน ที่จริง รู้ไหม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนฉันเจอสร้อยเส้นหนึ่งบนถนน ฉันคิดว่าเรา ให้ทุกอย่างที่มีไปกับเธอไปแล้ว ทำไมไม่เอาสร้อยเส้นนี้ไปด้วยล่ะ มันเป็นสร้อยที่สวยมากเลยนะสุมิตรา มันจะทำให้เธอสวยขึ้นเยอะเลยล่ะ รอก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะเอามาให้ นี่ไงสุมิตรา ใส่มันซะสิ มันเหมาะกับเธอมากๆเลยนะ มันเข้ากับหน้าเธอดีนะ พี่นักดนตรีเริ่มเล่นเพลงสิ หยุดเพลงทำไมกันล่ะ เริ่มได้เลย
เฮ้ย